สวีดัสสวัสดีมิตรรักแฟน ไอ ที ที่น่ารักน่าชังกันทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้ครับเรามานำเสนอ ห้า มือถือที่เหมาะกับสายเกมจ๋า หรือคนที่ชอบการเล่นเกมโดยตรงในงบประมาณไม่เกิน เจ็ดพัน บาทเท่านั้น ส่วนจะมีรุ่นไหนกันบ้างที่น่าสนใจและก็น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบการเล่นเกมนะครับในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเบื่อๆไม่รู้จะทำอะไรครับนี่แหละครับเกมนี้น่าจะตอบโจทย์สุดแล้วครับแต่ก็อย่างที่ว่าเลยครับในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาทเนี่ยมันมีหลากหลายรุ่นมากครับจนเราก็ไม่รู้ว่าจะซื้อรุ่นไหนดีที่เหมาะกับการเล่นเกมแต่ในคลิปวิดีโอนี้ครับรวบรวมมาให้เรียบร้อยแล้วครับว่าทั้ง ห้า รุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับการเล่นเกมและตอบโจทย์มากที่สุดและที่สำคัญคือคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดเท่าที่เราหาได้แล้วครับส่วนถ้าคุณผู้ชมคิดต่างยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปได้เลยครับเพื่อแลกเปลี่ยนให้กับคนอื่นเข้ามาดูได้นะครับเอาเป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างที่เราจะนำมาเสนอและจะตอบโจทย์กับเราๆมากที่สุดไปดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยนะครับกับผมนายแฟม let's go Lenovo K สิบ Note รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับสเปคที่ดุมากครับดุจริงๆครับแต่อยู่ในงบประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นซึ่งถือว่าอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยรุ่นนี้ถูกที่สุดแล้วครับคือถ้าใครที่เน้นราคาถูกครับอ่ะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆและที่สำคัญคือได้สเปคที่โหดมากครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูสเปครุ่นนี้เลยดีกว่าครับรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมขนาดหน้าจอ หกจุดสาม นิ้วครับความละเอียดหน้าจอเป็น Full เอช ดี Plus จอเลือกใช้เป็นชนิด ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับจุดเด่นๆของตัวนี้ก็น่าจะเป็นความละเอียดที่ได้ Full เอช ดี Plus แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กรัมเท่านั้น ถือว่าพกพาได้สะดวกมาก ส่วนการดีไซน์ภายนอกตัวเครื่อง เราจะเห็นได้ว่าด้านหน้าตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นทรง Infinity V Display ครับ ก็คือทรงติ่งหยดน้ำ แต่ว่าขอบตัวเครื่องก็ไม่ได้หนามากนะครับ ส่วนด้านหลังตัวนี้จะมีสีเราเลือกอยู่สองสีก็คือสีดำและก็สีเขียว สีเขียวเนี่ยจะมีความหรูหรามากครับ จะมีความขอบสีทองนะครับ ใครที่ชอบแนวนี้ก็ตัวนี้น่าสนใจมาก แต่ซิมตัวนี้ครับจะเป็นซิมแบบ Hybrid Dual SIM ครับ สามารถใส่ซิมได้สองซิมครับ แต่ว่าให้เลือกใส่ระหว่างซิมกับ Micro เอส ดี Card นั่นเองครับ พอร์ตการเชื่อมต่อได้เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ แจ็ครูฟัง สามจุดห้า มีมาให้นะครับ ไม่ได้ตัดทิ้ง ระบบเซ็นเซอร์เลือกใช้เป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่อง แล้วก็จดจำใบหน้านะครับ ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้เลือกใช้เป็น Android เก้า Pie ครับ ยังไม่มีแพลนอัปเกรดเป็น Android สิบ นะครับ แต่ ซี พี ยู เนี่ยต้องยอมรับว่าความเร็วเนี่ยสุดๆจริงๆครับ กับ Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์ Octa Core ครับ ตัวนี้ความเร็ว Clock Speed สูงสุด สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ ซี พี ยู จะเป็น Adreno หกหนึ่งหก ครับ เรื่องการเล่นเกมเนี่ยตัวนี้หายห่วงอยู่แล้วครับ เราเล่นเกมได้ทุกเกมอยู่แล้วครับ รันได้ทุกเกม frame rate ก็ถือว่าสูงพอสมควรเลยครับสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้แต่จุดเด่นๆของรุ่นนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของแรมกับรอมครับ เพราะรุ่นนี้ให้แรมมาถึง หก กิกะไบต์ รอมเนี่ยปาไปถึง หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิกครับ ในงบประมาณแค่ ห้าพัน กว่าบาท ต้องยอมรับเลยครับว่างบแค่นี้ได้ ซี พี ยู ขนาดนี้ แรมรอมขนาดนี้ถือว่าเหมาะกับการเล่นเกมมาก ถ้าใครอยากจะได้งบประมาณนี้เนี่ยดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ ส่วนในเรื่องกล้องอ่ะเราก็ต้องยอมรับแต่ว่ารุ่นนี้มันไม่ได้เน้นเรื่องกล้องมากครับ เขาเน้นเรื่อง ซี พี ยู แล้วก็แรมกับรอมซะมากกว่า กล้องหลังรุ่นนี้ให้มา สาม ตัวครับ ตัว main หลัก สิบหก ล้านพิกเซลครับ รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด บวกมากับเลนส์ telephoto ครับ เลนส์ซูมครับ ตัวนี้สามารถซูมสูงสุดได้ที่ ยี่สิบ เท่านะครับ เป็นแบบ Optical Zoom แปด ล้านพิกเซล และก็เลนส์ Depth Sensor ครับ อีก สอง ล้านพิกเซลสำหรับเลนส์ละลายหลังนั่นเองครับ แต่การถ่ายวิดีโอเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี ธรรมดานะครับ ไม่สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้เหมือนกับรุ่นอื่นนะ ส่วนกล้องหน้าครับ basic ธรรมดาครับ สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ ครับต้องยอมรับว่าใครสายกล้องเนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ จะเน้นการที่เล่นเกมมากกว่าครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ให้ความจุแบต สี่พันห้าสิบ มิลลิแอมป์พร้อม fast charge อีก สิบแปด วัตต์ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ให้สเปคมาจัดเต็มมากๆจริงๆครับ ใครชอบแนวแนวนี้และก็ชอบแบรนด์ Lenovo โดยตรงแล้วเนี่ย และที่สำคัญคือลิงก์ที่เรานำเสนอเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหกร้อย กว่าบาทตัวนั้นจะได้รุ่นที่ประกันศูนย์ไทยนะครับ ใครที่กังวลเรื่องนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปไปเช็คดูได้นะครับ และนี่แหละครับ Lenovo K สิบ Note realme 5 Pro รุ่นนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีครับ เอาเป็นว่ามาดูที่สเปครุ่นนี้เริ่มต้นที่ขนาดหน้าจอครับ ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วครับ ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus และเลือกใช้ชีตหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ตัวนี้ยังมีความครอบทับไว้ด้วยกระจก Gorilla Glass สาม Plus ด้วยนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยถือว่าไม่ได้หนักและก็ไม่ได้เบาเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัม ซิมเป็นแบบ สอง สล็อตครับ สามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี ซี ครับ แจ็ครูฟัง สามจุดห้า มีมาให้ครับ ไม่ได้ตัดทิ้ง ระบบเซ็นเซอร์เลือกใช้เป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องแล้วก็จดจำใบหน้า ในส่วนของการทำงานครับ รุ่นนี้เลือกใช้เป็น Android เก้า Pie ครับ แต่มี plan ที่จะอัปเกรดเป็นตัว Android สิบ ในเร็วๆนี้นะครับ ซี พี ยู ครับ จัดเต็มกับตัวแรงครับ อย่าง Qualcomm Snapdragon เจ็ดหนึ่งสอง Octa Core ครับ ความเร็ว Clock Speed สูงสุด สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ และ จี พี ยู เป็น Adreno หกหนึ่งหก ครับ ถ้าเทียบกับรุ่นเมื่อกี้มีงบมาหน่อยครับ จากตัว realme ห้า Pro ก็จะเล่นเกมได้ดีขึ้นหน่อยครับ แต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับ ก็เล่นเกมได้ดีทั้งคู่ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ frame rate ก็จะดีกว่าหน่อย นิ่งกว่าหน่อย แล้วก็ถ้าใครที่เน้นเรื่องการเล่นเกมโดยตรง แต่ส่วนการจัดการระบายความร้อนเนี่ยอาจจะเล่นไปนานๆอาจจะมีความร้อนขึ้นมานิดหน่อยครับ ด้วยความที่ ซี พี ยู มันใช้งานหนัก ตัวนี้ก็อาจจะมีจุดนี้ให้เป็นข้อพิจารณานะครับในเรื่องของแรมกับรอมเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าคุณได้โหดมากครับกับแรมแปดกิกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาท ต้องบอกว่าตัวนี้มีความดีงามเรื่องแรมกับรอมเนี่ยแหละครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนต้องเป็นลิงก์ที่เราไว้ใต้คลิปนะครับ เพราะว่ามันจะยิงตรงไปที่ Official Store เพราะบางร้านเนี่ยมันจะมีแบบราคา เจ็ดแปดพัน บาทบ้างแหละ แต่ในตอนนี้นะครับใน realme ขายแค่เท่านี้นะครับลองเข้าไปเช็คดูได้ที่ใต้คลิปนะครับทีนี้มาดูในส่วนของกล้องกันบ้างครับ ต้องยอมรับว่า realme ก็ทำเรื่องกล้องมาได้ดีครับ กล้องเขาก็จะเป็นสไตล์ Oppo ใครที่ชอบ skin tone สไตล์ Oppo หน่อย realme ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากในเรื่องของกล้องครับ เพราะว่าตัวนี้ให้มา สี่ ตัวนะครับ ตัว main หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุด แปด บวกมากับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลครับ เลนส์ macro ก็มีมาให้นะครับ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Depth Sensor ครับสำหรับเลนส์ละลายหลังครับอีก สอง ล้านพิกเซล และความดีงามของตัวนี้ครับ ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมได้ด้วยครับ แต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับ บางคนอาจจะเล่นเกมไปเบื่อแล้วครับ ถ่ายวิดีโอบ้าง ถ่ายรูปบ้าง ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะ ส่วนกล้องหน้าก็ธรรมดาครับ สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ ครับ และแบตเตอรี่รุ่นนี้ครับ ความจุ สี่พันสามสิบห้า มิลลิแอมป์ครับ ก็ใช้ได้นานอยู่ครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ ถ้าเราจะเล่นเกมนานๆเนี่ย ควรที่จะ ห้าพัน up แล้วครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีความดีงามเรื่องการชาร์จเร็วเข้ามาด้วยครับว่าให้ชาร์จเร็วมา ยี่สิบ วัตต์ครับ สามารถชาร์จเต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สามสิบ นาทีเท่านั้นครับโดยรุ่นนี้ครับจะมีสีเราเลือกอยู่ สอง สีครับ ก็คือสีน้ำเงินและก็สีเขียวครับ สีน้ำเงินเนี่ยจะมีความออกม่วงๆหน่อยนะครับ ในราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสำหรับแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต้องถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคามากครับ กับรุ่นนี้มีชื่อว่า realme ห้า Pro Redmi Note แปด Pro รุ่นนี้เนี่ยสายเกมน่าจะรู้จักกันดีครับ เพราะว่ามาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่โหดมากครับ แต่เราก็ควรดูที่อย่างอื่นของรุ่นนี้ด้วยครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้ว ซึ่งถือว่าใหญ่มากครับ ใหญ่เหมาะกับการเล่นเกมโดยตรงเลยครับ และด้วยความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus ครับ จอเป็น Panel ไอ พี เอส แอล ซี ดี และยังเสริมทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ด้วยครับ เสริมความแข็งแรงทนทานได้ด้วย และหน้าจอยังใช้เป็น เอช ดี อาร์ ด้วยครับ ซึ่งถือว่าได้ทั้งสายเกมได้ทั้งสายเสพคอนเทนต์อย่างการดู Netflix ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่หน้าจอใหญ่ขนาดนี้ครับ น้ำหนักอาจจะหนักนิดนึงครับ เวลาเราเล่นเกมแล้วนอนเนี่ยอาจจะหนักพอสมควรครับ สองร้อย กรัม ส่วนในเรื่องซิมตัวนี้ใช้เป็นซิมแบบ Dual SIM ครับ สามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี ซี ครับ แจ็คหูฟัง สามจุดห้า มีมาให้เหมือนเดิมครับ และยังรองรับ เอ็น เอฟ ซี ด้วย ระบบเซ็นเซอร์ครับจะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องครับ และก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะพร้อมรันด้วย Android เก้า Pie ครับ แต่มี plan ที่จะอัปเกรดเป็นตัว Android สิบ ส่วน ซี พี ยู จะเลือกใช้เป็นตัว MediaTek Helio จี เก้าสิบ ที Octa Core ครับ ตัวนี้ Clock Speed สูงสุด สองจุดศูนย์ห้า กิกะเฮิรตซ์ และ จี พี ยู ใช้เป็นตัว Mali จี เจ็ดสิบหก เอ็ม ซี สี่ ครับ ตัวนี้จับเครื่องจริงมาเรียบร้อยแล้วครับ เรื่องของการเล่นเกมเนี่ย ถ้าเราเล่นไปนานๆเนี่ย ต้องยอมรับเลยว่าการจัดการระบายความร้อนแย่นิดนึงครับ อันนี้ต้องบอกว่าให้เป็นข้อสังเกตได้เลยแต่ถ้าใครที่ไม่ได้สนเรื่องความร้อนเท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกมได้ดีมากครับ การทัชสกรีนต่างๆก็ใช้ได้ และกาดไม่ค่อยตกเท่าไหร่ครับ คือเล่นไปได้เรื่อยๆครับ เร็วก็เร็วอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆครับ ด้วยความเป็น MediaTek นั่นแหละครับ ส่วนแรมครับ จะมีตัวแรม หก กิก รอม หกสิบสี่ แล้วก็แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ถ้าตัว หกสิบสี่ เนี่ย จะได้ใน rate ราคาประมาณ ห้าพัน หกพัน บาท จะอยู่ไม่เกินนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย ถ้าเป็น Official Store จะอยู่ที่ราวๆประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บ้างแหละ ลดแล้วแต่ flash sale นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว ร้านค้าที่เราแนะนำเลยใต้คลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราได้แรมหกกิกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นครับประกันศูนย์ไทย สิบห้า เดือนด้วยฮะนั่นแหละครับลองเข้าไปเช็คข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะครับทีนี้เรามาดูกันที่ในเรื่องของกล้องกันบ้างครับด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยให้กล้องหลังมาถึง สี่ ตัว หกสิบสี่ ล้านพิกเซลสำหรับตัว main หลักครับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า บวกมากับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านครับเลนส์ macro ครับที่เป็นเลนส์ระยะใกล้ๆครับสองล้านพิกเซลและก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้าน ตัวนี้ต้องยอมรับว่าความละเอียดเนี่ยให้มาโหดมากจริงครับหกสิบสี่ ล้าน แถมยังสามารถถ่าย โฟร์ เค สามสิบ frame rate ได้ด้วยก็จะมีความดีงามตรงความละเอียดเยอะนี่แหละครับถ่ายปุ๊บเวลาซูมเข้าเนี่ยครับมันจะได้ความคมชัดที่มากกว่ารุ่นอื่นๆแต่ภาพที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับบางทีอมชมพูบางทีไม่ค่อยอมชมพูเท่าไหร่นะครับบางคนชอบไม่ชอบไม่เหมือนกันนะครับลองไปดูรีวิวได้ส่วนกล้องหน้าครับยี่สิบล้านพิกเซลครับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ และในส่วนของแบตเตอรี่ครับความจุแบต สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับก็ถือว่าใช้ได้นานนะแล้วก็ให้ fast charge อีก สิบแปด วัตต์ด้วยครับสีที่มีเลือกครับก็จะมีสีขาวสีเขียวแล้วก็สีดำครับแรมหกกิกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดราคาจะอยู่ที่ราวๆ หกพันเก้าร้อยหกสิบเก้า บาทส่วนถ้าเป็นแรมหกรอมหกสิบสี่ก็อย่างที่ว่าครับประมาณ ห้าพัน หกพัน บาทแล้วแต่ร้านครับแต่ร้านที่เราแนะนำเนี่ยจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทและนี่ก็คือ Redmi Note แปด Pro Redmi Note เก้า ครับ <laughs> กำลังจะใส่โปรแล้ว รุ่นนี้ครับต้องบอกเลยว่าเพิ่งเปิดตัวมาเพิ่งไม่นานมานี้เองครับเปิดตัวมาสดๆร้อนๆเลยครับแล้วก็เข้าไทยมาล่าสุดนี้เลยฮะเปิดขายเปิด pre-order แล้วเรียบร้อยครับสำหรับรุ่นนี้โดยในเรื่องของสเปคครับรุ่นนี้มาพร้อมขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้วซึ่งก็ถือว่าใหญ่มากครับเหมือนกันกับตัว Redmi Note แปด Pro เมื่อกี้เลยแล้วก็ให้ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus ครับจอเป็น Panel ไอ พี เอส แอล ซี ดี และยังครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ด้วยครับเสริมความแข็งแรงได้ด้วยน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยก็ถือว่าเท่าๆกันกับตัว Redmi Note แปด Pro เลยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัม พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี ซี ครับแจ็คหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ตัดทิ้งระบบเซ็นเซอร์ครับรุ่นนี้เป็นการสแกนนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องครับการดีไซน์ก็จะเป็นทรง Infinity O ไหมไม่ใช่ครับเป็นตัว Punch Hole Display อยู่มุมซ้ายบนครับเป็นเจาะรูครับเออเก๋ดีครับแบบใหม่ด้วยซิมเป็นแบบ Dual SIM ครับสามารถใส่ microSD card เพิ่มได้ส่วนในด้านการทำงานรุ่นนี้พร้อมรันด้วย Android สิบ เลยครับแล้วก็มาพร้อมกับ เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันใหม่ครับเวอร์ชันสิบเอ็ด ซี พี ยู เนี่ยเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Octa Core ครับผลิตด้วยสถาปัตยกรรม สิบสอง นาโนเมตร ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ครับผม Clock Speed สูงสุดจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ และก็มาพร้อมกับ จี พี ยู Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สี่ ในเรื่องของการเล่นเกมก็ต้องยอมรับครับไปดูรีวิวมาหลายเจ้าก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้เล่นเกมได้ดีอยู่พอสมควรถือว่าดีกว่าตัว Redmi Note แปด ตัวเดิมนะครับ แล้วก็ความดีงามก็คือได้แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ แล้วก็ราคาก็ถือว่าถูกกว่ารุ่นอื่นๆด้วยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าคือถ้าเน้นการเล่นเกมโดยตรงตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์พอสมควร ส่วนในเรื่องของกล้องครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องที่ลักษณะคล้ายๆเดิมครับ แต่ว่าอาจจะปรับเรื่องซอฟต์แวร์หน่อยนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกล้องหลังทั้งหมด สี่ ตัวครับ ตัว main หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ บวกมากับเลนส์ Ultra Wide ที่สามารถกางได้ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด องศาครับ แปด ล้านพิกเซล macro สอง ล้านพิกเซล และก็ depth sensor อีก สอง ล้านพิกเซลครับ แต่จุดหนึ่งที่ให้เป็นข้อพิจารณาหน่อยสำหรับรุ่นนี้ในเรื่องของกล้องครับ ก็คือไม่สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้เลยนะฮะก็โอ้เสียดายนะ เสียดายแต่ว่าเรื่องของ คุณภาพภาพเนี่ยก็อาจจะดีกว่าตัว Redmi Note แปด พอสมควรเลยครับ ส่วนกล้องหน้าครับ ตัวนี้ สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสาม ก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคเลย แต่ไม่ได้วายมากเท่ากับตัวรุ่นเดิมนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ว่าแหละครับ เขาไม่ได้เน้นเรื่องกล้องมากเท่าไหร่สำหรับรุ่นนี้แต่จุดหนึ่งที่ให้เป็นข้อเด่นของรุ่นนี้เลยไม่พูดไม่ได้เลยครับ ที่เหมาะกับการเล่นเกมมากคือแบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้มาพร้อมแบต ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งถือว่าจุใจมากครับ และแถมยังมี Revenge Charging ชาร์จกับคนอื่นอีก เก้า วัตต์ด้วยครับ และ Fast Charge อีก สิบแปด วัตต์ ซึ่งก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่ชอบการเล่นเกมนานๆหน่อยนะครับ ชาร์จเร็วได้ด้วย ชาร์จให้กับคนอื่นได้อีกด้วยนะครับตัวนี้เปิดขายในไทยพร้อมกับสีทั้งหมด สี่ สีครับ ก็คือสีเขียว สีขาว และก็สีเทานั่นเองครับ โดยรุ่นนี้ครับในด้านของราคาครับ ถ้าเป็นรุ่นที่อยากจะได้ถูกๆหน่อยนะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้จะได้แรมแค่ สาม กิกรอม สามสิบสอง นะครับ สำหรับตัวนี้นะ แต่ว่าในงบประมาณนี้ครับ ไม่เกิน เจ็ดพัน บาทเนี่ย เราต้องเอาตัว หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้แรมมาถึง สี่ กิกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ และตอนนี้ก็เริ่มเปิดจอง pre-order เปิดขายแล้วเรียบร้อยครับ ของแถมเยอะมากครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปได้เลย และนี่เลยครับ Redmi Note เก้า Redmi Note เก้า เอส Redmi อีกแล้วครับ โอ้โห และเดินทางมาถึงอันดับที่หนึ่งครับ แต่อย่างที่บอกว่ารุ่นนี้ไม่ได้ดีที่สุดนะฮะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันคุ้มค่าที่สุดแล้วนะ ถ้าจะเอาไปเล่นเกมนะครับ เริ่มต้นเลยครับ เรื่องของสเปคตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่กว่าทุกรุ่นที่เรานำเสนอเลยครับ ขนาดหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับ แต่ก็แลกมาด้วยกับน้ำหนักที่หนักมากๆด้วยครับ ถ้าใครจะเอาไว้เล่นเกมเนี่ยดูเรื่องนี้ไว้ได้เลยนะ สองร้อยเก้ากรัมครับ ส่วนในเรื่องของ panel หน้าจอครับ ตัวนี้ได้ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus จอเป็น panel ไอ พี เอส แอล ซี ดี พร้อมครอบทับไว้ด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ด้วยครับ แต่มีจุดเด่นเรื่องของหน้าจอที่ต้องบอกว่าจอเขาเนี่ยสวยมากๆครับ เพราะว่าได้ค่า เอช ดี อาร์ เท็น มาด้วยครับ ซึ่งก็ถือว่าเหมาะกับคนที่อยากจะเอาไปดูสื่อดูซีรีส์ก็ได้ครับ ดูใน Netflix อะไรแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าจอสวยจริงๆครับสำหรับรุ่นนี้ ส่วนซิมครับ ตัวนี้สามารถใส่ซิมได้ สอง สล็อต และสามารถใส่ microSD card เพิ่มได้นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อตัวนี้เป็น ยู เอส บี ซี ครับ แจ็คหูฟัง สามจุดห้า มีมาให้นะครับ ไม่ได้ตัดทิ้ง ระบบเซ็นเซอร์รุ่นนี้ก็จะแตกต่างจากรุ่นอื่นหน่อยครับ เพราะว่ามาพร้อมกับการสแกนที่อยู่ข้างตัวเครื่องครับ ก็จะสแกนเร็วกว่าตัวอื่นหน่อยนะครับ และก็ระบบจดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับ รันด้วย Android สิบ ครับ ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดอย่างเวอร์ชันสิบเอ็ด ด้วยครับ ซี พี ยู เนี่ยเป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี Octa Core ครับ ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม แปด นาโนเมตรครับ และก็ความเร็วเนี่ย Clock Speed สูงสุด สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ครับ ซี พี ยู เนี่ยเป็น Adreno หกหนึ่งแปด ด้วยนะครับ ต้องยอมรับเลยว่า ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยถือว่าแรงสุดๆแล้วครับ เทียบกับในงบประมาณนี้ ตัวนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ แต่จะมีข้อเสียนิดนึงหรือข้อสังเกตนิดนึงครับ ด้วยความที่ว่า ซี พี ยู มันจัดเต็มแล้วครับ แรมรอมมันก็ได้ไม่เท่าไหร่แล้วครับ รุ่นนี้เนี่ยถ้าจะเอาไปเก็บเกมเยอะๆ ก็ได้เต็มที่แค่ หกสิบสี่ กิกเท่านั้นนะครับ ได้รอม หกสิบสี่ กิกนะครับ แรมอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์นะครับ นี่คือราคาไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะ แต่ถ้าอยากได้แรม หก กิกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพิ่มเงินสัก หนึ่งพัน กว่าบาทเนี่ยก็ได้แล้วนะครับ ก็แล้วแต่คนมีงบแล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของกล้องครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากครับ มาพร้อมกล้องหลัง สี่ ตัว Quad Camera ครับ ตัว main หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ บวกมากับเลนส์ Ultra Wide ครับ ที่มีมุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลครับ macro ห้า ล้านพิกเซล และก็ Depth Sensor เลนส์ละลายหลังอีก สอง ล้านพิกเซลด้วยครับ จุดเด่นของตัวนี้ครับ ก็สามารถถ่าย โฟร์ เค สามสิบ frame rate ได้ครับ มีกันสั่นที่เป็น อี ไอ เอส ให้ด้วยนะครับ แต่รุ่นนี้ก็ไม่ได้เน้นเรื่องกล้องมากครับ แต่ให้กล้องมาขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ถ่าย โฟร์ เค ได้ด้วยนะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับ รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดห้า และส่วนจุดที่เป็นข้อเด่นๆของรุ่นนี้ในเรื่องของการเล่นเกมก็คือแบตเตอรี่ครับ เพราะรุ่นนี้มาพร้อมกับแบตที่อึดเหมือนกันกับตัว Redmi Note เก้า เมื่อกี้เลยครับ เพราะว่าตัวนี้ให้แบตมาที่ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์และให้ fast charge มาแบบเดียวกันครับ สิบแปด วัตต์ แต่แค่ไม่มีตัว Revenge Charging ที่เหมือนกับตัว Redmi Note เก้า เท่านั้นเองครับ Redmi Note เก้า เอส ตัวนี้ครับ ถือว่าเป็นตัวเสริมจากตัว Redmi Note เก้า เมื่อกี้นะครับ มาพร้อมกับราคาเริ่มต้น หกพัน กลางๆนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าแล้วแต่ช่วงด้วยนะ บางที Official Store เนี่ยอาจจะอยากเพิ่มราคาเขาก็เพิ่มครับ บางทีเขาอยากลดเขาก็ลดครับ แต่ได้แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ เท่านั้นนะครับถ้าอยากรู้ว่า rate ราคานี้เนี่ยมันมีอัปเดตอะไรตรงไหน เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเผื่อไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ และนี่ก็คือ Redmi Note เก้า เอส เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ โอ้โห คลิปวิดีโอนี้อาจจะดูยาวนิดนึงครับ แต่ว่าก็โอ้โห น่าจะมีประโยชน์ต่อใครหลายๆคนไม่มากก็น้อยครับ ที่จริงรายละเอียดรุ่นพวกนี้เนี่ยเยอะกว่านี้มากครับ ถ้าอยากจะดูสเปคเนี่ยกดดูที่ใต้คลิปได้เลยครับ จะเด้งเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ZIXZESTER ดอท คอม เพื่อไปดูสเปคข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนถ้าอยากจะรู้สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อของแต่ละรุ่นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปไว้ให้นะครับสำหรับใครที่เฮ้ยอยากจะรู้ว่าความรู้ของรุ่นนี้มีอะไรบ้างก็ไปดูกันได้ครับ เดี๋ยวมีข้อมูลอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับและคลิปวิดีโอนี้ครับก็ใกล้จะจบแล้วครับ ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่มาดูจนจบถึงวินาทีนี้ หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยครับ <laughs> ผมก็เบลอๆบ้างครับช่วงนี้ก็โอ้โห ทยอยลงคลิปเรื่อยๆครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูคลิปวิดีโอของเรานะครับ แล้วเราจะนำเสนอให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆกันด้วย แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุกคนครับ บ๊ายบาย